นี่ครับก็เป็นแปลง เฟรม Giant นะครับใส่โช้ค taper นะครับอันนี้จะเป็นชุดถ้วยคอแปลงนะครับแต่ใส่ในเฟรมนี้ไม่ได้ต้องไปกึงถ้วยเดิมนะครับให้สวมตัวนี้เข้าไปให้ได้นะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแปลงใส่โช้ค taper กันนะครับ เฟรม Giant ATX Elite ซึ่ง ปกตินะครับ ถ้าเกิดเป็นเฟรมซางตรงนะครับใส่ taper เราก็จะใช้ ชุดถ้วยคอนะครับอันนี้จะเป็นโช้คฟ็อกที่เราจะใส่ ปกติผมก็จะใช้ชุดถ้วยคอนะครับเดี๋ยวเอาโช้ควางไว้แป๊บนึง โช้คเก็บแป๊บ นี่ครับปกติผมก็จะใช้ตัวถ้วยคอ แปลงนะครับใส่อย่างนี้นะครับ แต่ที่นี่ปัญหาที่ผมเจอก็คือ เฟรม Giant ตัวนี้ครับนี่ครับปกติถ้าเป็นซางตรงนะครับ ด้านบนมันจะต้องพอดี แต่ตัวนี้มันจะอยู่ด้านล่างแต่จริงๆเฟรมมันจะต้องเท่ากันอย่างนี้นะครับ ทีนี้ของ Giant นะครับมันก็จะมีปัญหาว่า หลวม แล้วก็ผมไปหาลูกปืน taper มาใส่แล้วมันก็ไม่ได้เพราะวงในมันจะใส่โช้ค taper ไม่ได้อยู่ดี นะครับผมก็เลยเดี๋ยวจะต้องไป กึง นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นเบ้า ชุดเก่าของเขานี่ครับที่จะพอดี นะครับจะต้องไปกึงตัวนี้ นะครับเพื่อที่ว่าให้ ใส่ตัวเนี่ยครับ ซ้อนเข้าไปอย่างนี้ เนี่ย กึงรูในนะครับให้ถ้วยคอ taper ตัวนี้แปลงตัวนี้ยัดเข้าไปได้ นะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือให้ไปกึงบูทนะครับกึงบูท นะครับกึงบูทรองตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ตรงนี้ให้แน่น แต่ผมมองว่าถ้าเราไปกึงบูทมันอาจจะ แพงกว่านะครับเราก็ประยุกต์ใช้เพราะตัวนี้ยังมันก็หนามานิดเดียว นะครับเดี๋ยวผมก็จะกึงรูในตัวนี้ครับให้ ไอ้ตัวนี้ใส่เข้าไปได้แล้วก็เดี๋ยวประกอบเข้าไปนะครับ ครับ อันนี้ก็ นะครับ อันนี้ก็ไปทำการ กึงนะครับ กึงเบ้าถ้วยคออันเดิมนะครับติดรถ Giant ซึ่งมันมีขนาดใหญ่กว่า นะครับอันนี้ก็เป็นตัวล่างนี่จะเป็นถ้วยคอแปลงนะครับใส่ taper นะครับเดี๋ยวเราก็จะยัดเข้าไปที่เฟรม เหมือนเดิม ก็จะทาจาระบีนิดหน่อยนะครับ ก็ชุดถ้วยแปลงตัวล่าง แล้วก็ จะมีลูกปืนนะ นี่เราก็อัดจาระบีสักหน่อย นี่ครับนี่ของเดิมจาระบี ก็มีอยู่แล้วก็ เติมเข้าไป จาระบี ก็ปลายจาระบี ให้รอบๆอย่างนี้นะครับ เพื่อป้องกันสนิม เดี๋ยวเอาแหวนตัวเก่าออก นี่ก็จะเป็น แหวนรองซางนะครับ ใส่เข้าไป ก็มีลูกปืนตัวล่าง ตัวล่าง แล้วก็ มันก็จะเป็นชุดตัวบนนะครับสร้อยคอบน ลูกปืนตัวบนก็ใส่จาระบีเพิ่มสักหน่อย นะครับ จะได้ ก็ทำการ นี่นะครับชโลมจาระบีให้ทั่ว พอนานๆเข้าป้องกันสนิมได้ดีครับ นี่ตัวบอล อันนี้ตัวแหวน นี่ครับ เราจะลองแหวนอลูหนึ่งตัวก่อน นี่จะเป็นฝาปิดถ้วยกรอ จะมีซีลยางนะครับ ก็จะใส่ยากนิดนึง ค่อยไล่ เอาล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยหาแหวนลอง นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ แหวนเก็บไว้ แหวนอยู่นี่ ใช้สองชุด ไม่ได้ ขาดตรงนี้ บนกระจก นะครับ ก็แปลงใส่ ถ้วยคอ Giant นะครับ ใส่โช้คซางเทเปอร์โช้คฟอก